สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ บอกก่อนเลยค่ะ คลิปจะมารัวๆเลย เนื่องจากว่าแม่ค้าที่ภูเก็ตเนี่ยเงียบมากๆค่ะ ก็ใช้เวลาว่างในการทำคลิปวิดีโอมาแนะนำสินค้า ให้เพื่อนๆได้ดูได้รู้ได้เห็นกันบ้างดีกว่าค่ะ ใบนี้เป็นน้องคาเมนเหมือนเดิมนะคะ คลิปก่อนนั้นทำไปน้องคาเมน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น Pink Rose หรือ Smoky Rose Smoky Rose ค่ะ ถ้าพี่แยะผิดพลาดขออภัยด้วย ขนาดของน้องก็เหมือนเดิมนะคะ เท่ากันเลย เก้า นิ้วครึ่ง มีสายสะพายยาว สายสะพายตัวนี้เนี่ยมีความยาวอยู่ที่ประมาณสัก สิบจุดห้า นะคะ ขึ้นไหล่ได้ใช้ Top Handle ได้ แต่ไม่สามารถใช้งานในลักษณะของ Cross Body ได้ สีนี้เรียกกันว่าสี Grapefruit นะคะ ทางแบรนด์เขาให้ชื่อให้รุ่นมา อันนี้คือสัญลักษณ์ของแบรนด์ เอ็ม เค ส่วนมากเราจะได้ยินคนหรือว่าแม่ค้าหรือผู้ซื้อก็จะเรียกกันว่าพี่มี เอ็ม เค ไหม แม่ค้าก็จะนำเสนอว่ามี เอ็ม เค รุ่นนั้นรุ่นนี้ก็คือตัวย่อยี่ห้อของเขาหรือว่าแบรนด์ของเขานั่นเองค่ะ การตัดเย็บถือว่า Michael Kors เป็นแบรนด์หนึ่งที่ Material การตัดเย็บหนังของเขาเป็นหนังที่ดีที่มีคุณภาพอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ เผื่อใครยังไม่เคยใช้ เพียงแนะนำค่ะ ลองเปิดใจ อย่างน้อยๆเนี่ย กระเป๋าใบนี้เราสามารถใช้ในการทำงานได้ ไปเที่ยวได้ ช้อปปิ้งได้ เป็นกระเป๋าใบหนึ่งที่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานให้เราจริงๆภายในก็จะเป็นช่องโล่งๆลักษณะแบบนี้นะคะ พร้อมกับมีช่องซิปอีกหนึ่งช่องให้เราได้ใช้งาน มาพร้อมกับถุงผ้า เพราะว่าใบนี้เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยเป็นงานของทางช็อปนะคะ Michael Kors มาพร้อมกับถุงผ้า แม้แต่ก้นน้องยังสวยเลยค่ะ ถูกใจชอบใจอย่าลืมนะคะ ทักทายเข้ามาขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ยินดีค่ะ และอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ